ผมแม่งเอียกด้วยท่านผู้ชม ผมเล่นเกมอะไรเนี่ยท่านผู้ชมผมเล่นเกมอะไรอยู่ เสียงอะไรวะ เป็นเสียงตีเหล็กนี่ ว้าว เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเดี๋ยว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 ตัวขวานี่เป็นตัวผู้หญิงใช่ไหมตัวซ้ายเป็นตัว มันเป็นตัวผู้ชายเหรอมันคือปีศาจปะปกติปีศาจมีเพศปะ คุณได้เงินผมอีกแล้ว Summoners War ให้ผมขอดูอีกนิดนึง ท่านผู้ชมครับมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวละครใหม่ผมว่ามันต้องมีอะไรอัปเกรดท่านผู้ชมด้านซ้ายเนี่ยนะครับมันคือโล่ของตัวพาลาดินไอเนี่ยมันเป็นดาบของโอนิมุชะส่วนอันเนี้ยมันเป็นอาวุธของจักรบูมไออันเนี้ยน่าจะเป็นอาวุธของตัวใหม่ผมเดาว่ามันจะต้องมีอะไร มากกว่าตัวละครใหม่ท่านผู้ชม ได้ยินเสียงไหมเป่งเป่งเพื่อนๆลองสังเกตฟังนะ ฟังก็รู้นี่มันเสียงยามเคาะระฆังตอนตีสองฮะ ต้องรอดูต้องรอดูท่านผู้ชมแล้วไอ้ปิมนะมันดอง scroll รอมอนใหม่เลยท่านผู้ชม scroll ส้มเนี่ยห้าร้อยกว่าใบนะครับ scroll ธาตุเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็มีแสงมืดมีโอ้โหคือผมรอมอนใหม่เลยอะนะครับผมเดี๋ยวรอดูนะครับน่าจะมีมอนสี่ดาวสี่ดาวเนี่ยน่าจะเป็นไอ้ตัวเล็กๆที่ยืนถือค้อนอันใหญ่ไอตัวด้านหลังเนี่ยน่าจะเป็นตัวห้าดาวหรือเปล่าเดานะนี่ก็ยังไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวรอดูไปพร้อมกันผมเนี่ยเตรียมดองรอเลย monster ที่ขาดจริงๆใน ไอ ดี ผมเนี่ย องค์เหมียวธาตุไฟใบสันน้ำแล้วก็นักเวทโทเทมน้ำนะครับส่วนธาตุลมไม่อยากได้เลยดูดิคือผมมีแทบจะครบทุกตัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรอมอนใหม่เท่านั้น อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันใน part ที่แล้วนะครับเจ้าแพนด้ามืดโอ้โห ผมไม่นั่งอ่านคอมเมนต์นะพี่ขอบคุณมากครับที่ออกมาแชร์เรื่องนี้ตัวมันกากจริงๆพี่พิมพ์ใช่ มันกากมากพี่เข้าใจความรู้สึกเองไอ้หนุ่มวันนี้เนี่ยผมจะมาตี อาร์ ที เอ สายดวงคือมอนชุดเนี้ยเพื่อนๆเลือกลงไปเลยเลือกแบบไม่ต้องสนอะไรเลยอะเน้นดวงเข้าไว้ท่านผู้ชมเน้น อี เอ็กซ์ เน้น Resist เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับผมว่าไอ้ปิมมันจะชนะมั้งไหมนะครับลองดูลองดูเอาไปจัดตามได้ใครที่มีมอนอยู่ประมาณนี้นะครับเน้นดวงเลยแต่ไม่ได้จะชนะทุกรอบนะบอกก่อนนะครับมันเป็น monster สายดวงนะครับตัวแรกเนี่ยนะครับผมจะว่าเป็นตัวดวงก็ไม่เชิงนะครับแต่ถ้ามัน resist ครั้งหนึ่งเนี่ยก็ได้เฮเหมือนกันเจ้านกแก้วน้ำท่านผู้ชมหรือว่าจะเป็นตัวกลางปีกก็ได้ตัวอะไรก็ได้คุณผู้ชมที่กลางปีกใส่เข้าไปก่อนเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูว่าเขาจะมาเล่นแนวไหนนะครับผมเน้นดวงฮะวันนี้ไอ้ปิมมันทำบุญมาเต็มท่านผู้ชมวันนี้เพิ่งทำบุญมาด้วยเล่นแบบไม่สนครับว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเลือกอะไรเรา monster สายดวงครับเน้นดวงเลือกมาอย่าเขินขอร้อง เด็กมันใส่จินมืดนะครับผมจินมืดกลัวอะไรจินมืดเนี่ยจะกลัวพวกออไฟนะครับผมแล้วก็ monster ล้างพิษอะไรแบบนี้นะครับนี่เลยม้าลมม้าลมชนะทางนะและอีกตัวหนึ่งใส่เป็นน้องนานนะกันตายไว้สักตัวหนึ่งโอ้ยเขาปลุกแบบเต็มพิกัดนะคุณผู้ชมนะอย่างที่บอกเราเน้นดวงอ่า ดูก่อนว่าเองจะมาแนวไหนเสือ อยากจะรู้ Oracle ไฟใส่ได้นะยิ่ง buff แดงบนหัว Oracle ไฟเยอะเท่าไหร่ Oracle ไฟจะ heal heal ให้ตัวเองและ heal ให้คนในทีม เหมาะนะตานี้นะ Oracle ไฟเนี่ยเป็นตัววัดดวงได้เหมือนกันนะครับอีกตัวหนึ่งอะปิม ลิงลมงงใช่ไหมฮะว่าผมใส่ลิงลมไปทำไม <laughs> กูก็ไม่รู้ <laughs> ผมก็ไม่รู้ฮะผมใส่ลิงลมไปทำไม <laughs> ลองดู เอ็งจะเลือกตัวอะไรไอ้หนุ่มนี่เขางงผมนะเฮ้ยโอ้ยเขาเลือกมอนดีนะเขาเลือกมอนดีนะคุณผู้ชมเขาเนี่ยเลือกไปทางหลิดไฟเนี่ยหลิดไฟนี่ก็เป็นมอนดวงมอนดวงเหมือนกันเมื่อกี้ผมจะหาใส่มันนั่นแหละแต่ผมหาไม่เจอฮะ <laughs> มันเป็นมอนที่ผมไม่ค่อยได้ใช้ไงมอนมันเน้นดวงไปไม่ชอบ ผมแบนหลิดไฟว่ะแล้วมึงแบนลิงกูทำไมเนี่ยในนี้เนี่ยลิงไม่มีความน่ากลัวเลย <laughs> เด็กมันโลกเด็กมันโลกเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวลองดูพร้อมๆกันคุณผู้ชมว่าพอจะเป็นไปได้เปล่างงเลย งงเลยนี่ถึงบอกแกมอนสายดวง <laughs> ไอ้ปิมมันบัฟกลางลอดอ่ะเขาต้องปัดครับเขาต้องปัดห้าสาม อ่ะ เห็นออไฟไหมคุณเห็นออราเคิลไฟผมไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาก่อนนี่นม เอ็งทำเกินไปเปล่าเบาเบาเบาหน่อยเบาหน่อยโอ้โหแม่งเฉียบ แม่งเฉียบ อาจจะบุรุษครับเชื่อ ไหนปิมมันแปลงร่างยิงแบบไม่สนอะไรทั้งนั้น มาดิมาดิ อี เอ็กซ์ สักทีหนึ่งลูก ขอ อี เอ็กซ์ โชว์ความดวงดีไป ยังก่อน PRIMKUNG สตัน นี่ไง ผมบอกในวันนี้ผมมากันดวงนะคุณผู้ชมนะ เฮ้ยเขา X เหมือนกันฮะ <laughs> ใจเย็นก่อนสตัน โอ้ยไม่ไม่ไม่หลับไม่ติดหลับไม่ติด ยังเอ้ย โอ้ยแม่งตันไม่ติด อย่าเอ็ก มึงดวงดีกว่ากูอีกอะ เบาพี่เบาเบาเบาพี่เบาครับค่อยๆเล่นพี่ค่อยๆพูดค่อยๆจากันเฮ้ยเฮ้ยกูเนี่ยเล่นมอนสายดวงไม่ใช่มึงไอ้เวน และไอ้ปิมมัน อี เอ็กซ์ คืนนะ ไอ้ปิมมัน อี เอ็กซ์ คืนนะมันยอมใครที่ไหนอะคุณผู้ชม ใส่ดู มารอบสองนะครับผมเราเจอสามดาวทองเราจะเล่นฮีโร่สายดวงเหมือนเดิมหลิดไฟกูอยู่ไหนวะเนี่ยผมไม่ได้ใส่ไว้ใน list ไว้หลิดไฟอ่ะมันเป็น monster ที่ผมไม่ไม่จับเลยอ่ะคุณผู้ชมนี่ stack ประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะ งงไม่งงเลยเฮ้ยทำไมมึงเลือกหลิดไฟตัวแรกวะงงไม่มีใครบ้าที่ไหนเลือกหลิดไฟตัวแรกฮะมันต้องคนบ้าสุดๆ อุ๊ยเด็กมันเล่น speed นะเด็กมันจะสาด damage ใส่เรานะคุณผู้ชมนะเหลือเชื่อไหมล่ะ เอ็งคิดว่าคนอย่างพี่จะกลัว และไอ้ปิมมันเอาสุดไอ้ปิมมันจะเล่นทีมไฟล้วนแน่เดี๋ยวผมจะเล่นไฟล้วนๆเลยนะเดี๋ยวดูดิว่าจะสู้ได้ไหม เฮ้ยเกินไปเปล่าตัวนั้นเกินไปเปล่าไอ้หนุ่มเอ็งทำเกินไปเปล่า โอ้โหเด็กมันเอาอ่ะคุณผู้ชมเด็กมันเอาอ่ะแต่ผมไม่สนครับคำไหนคำนั้นครับผมจะเล่นทีมไฟล้วนๆคุณผู้ชมไม่บ้าครับมันยาอ่อนนะครับเล่นเงี้ย อืมใส่ไปก่อนเลยบอกแล้ววันนี้ทีมไฟล้วนๆแพ้ฮะตอนนี้แพ้แบบแพ้ไม่จืดเลย เขาน่าจะแบนอไฟผมถ้าผมเป็นเขานะผมจะแบนอไฟผมแพ้เลยถ้าเขาแบนอไฟผมเรียบร้อยเลิกได้นอนแพ้เฮ้ยเอ็งเล่นแบบไหนของเอ็งวะเนี่ย สนุกละมึงนี่บวกเลือดไฟเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูดิคนบ้าเล่นนะดูเหลือเชื่อไหมล่ะ ขอดูฝีมือเอ็งหน่อยละกัน เสือแสงเนี่ยก็น่ากลัวนะท่านผู้ชมมันสามารถตีและลบ buff ได้ด้วยนะครับเล็กเกตไหมหนุ่ม เสือแสงขอหนักๆขอแรงๆพี่ขอแรงๆพี่ขอแรงๆเบาๆอย่าตีเสียเวลาเสือแสงอื้อหือเชี่ยแรงจริงเว้ยเชี่ย แรงจริง เชี่ย กูเชี่ยแม่งแหละกูแม่งเอียกด้วยท่านผู้ชมแม่งไม่แรงอย่างเดียวนะแม่งดวงดีด้วย เอ็งทำเกินไปเปล่า เอ็งทำเกินไปเปล่าผมต้องฆ่าตัวไหนก่อนวะต้องเสือดิ ผมต้องเข้าเสือให้ตายคุณผู้ชมถ้าเข้าเสือตายเนี่ยมีโอกาสชนะอยู่ ถึงจะน้อยนิดมากๆก็ตาม เบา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 ลิดไฟ มึงควรกิ้งหน่อยไว้เพื่อนกิ้งเออ มาดิวะ อืมอืมมาดิมาดิ ลิดบอกว่ากูก็สู้คนเหมือนกันนะลิด ลิด ลิด โอ้โหไม่คิดอุ้ยเอียกว่ะไม่ทันว่ะไม่ทันคุณผู้ชม กิ้ง เราต้องรีบฆ่าเสือให้ตายครับเพราะเสือเป็นตัว damage หนักเฮ้ยลิด อะไรเนี่ยผมเล่นเกมอะไรเนี่ยท่านผู้ชมผมเล่นเกมอะไรเนี่ยท่านผู้ชมผมเล่นเกมอะไรอยู่ มึงหยุดเอ็กแล้วเหรอเปรต แม่งตีไม่เข้าเลย โอ้โหเพิ่งจะมาขี้เนาะถ้าดอกเมื่อกี้มึงขี้ได้มาตายไปนานแล้วเนี่ยเปียงไว้หมื่นห้า เบาได้ไหมอะต่อไปทุกตัวจะต้องลุมเจ้าริวไฟนะครับริวไฟเนี่ยมีโอกาสที่จะโต้นะครับทุกครั้งที่มีคนอื่นมาตีมันเนี่ยนะครับจะมีโอกาสฉลับนะครับหมายถึงว่าคนอื่นจะฉลับนะจะตีมันแบบติดฉลับอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะตีโต้กลับก็เป็นมอนวัดดวง เฮ้ย กูเพิ่งบอกไปเอง เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะเป็นฉลับประมาณนี้คุณผู้ชมพี่ จะเป็นกำลังใจให้กับเองถ้าเองไหว เองเท่ มาดิมาดิเนี่ยมันจะโดนตีเอ้ยเฮ้ยมึงไม่ติดฉลับหน่อยเหรอ เสือเวน เออ มึงไม่ต้องไปโต้เขาหรอกตอนเนี้ย มึงจะโต้ทำไม เปรตเลย จริงๆมอนสายดวงในเกม Summoners War มีเยอะมากนะเว้ยคุณผู้ชมโอ้โหถ้าผมยกตัวอย่างแม่งพูดไม่หมดอะนะครับหลิดไฟตัวเมื่อกี้ก็เป็นหนึ่งตัวนะครับที่ใช้ดวงเล่นนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่จบ turn ของศัตรูเนี่ยมีโอกาสคือตัวมันเองเนี่ยมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นสู้อะไรแบบนี้นะครับมันจะได้ turn คือเป็นการแทรก turn เลยนะครับมีตัวอะไรอีก Oracle ไฟ Oracle ไฟไม่กึ่งตัวใช้ดวงหรือใช้วะ อาจจะใช้ดวงอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับผมก็ใช้ดูไปตาแรกแล้วก็ถ้ามัน resist นะครับหมายถึงว่าลดเกรดมันไม่ติดเนี่ยเอ่อแล้วบวกกับมันเป็นตัวที่ต้องใส่ rune stun เนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะหยุดเกมฝั่งตรงข้ามได้เหมือนกันนะครับมีตัวอะไรกับใช้ดวงอะริวไฟ ก็เล่นให้ดูเมื่อกี้ <laughs> ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใช้ดวงได้แบบถ้าถ้าถ้าคุณเป็นคนมีดวงนะแล้วเลือกตาที่ถูกเนี่ยนะครับเจอศัตรูที่ damage หมู่นะครับผมตี skill หมู่อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นตัวที่น่าสนใจแต่เมื่อกี้คือผมเลือกเพราะผมคิดไม่ทันไม่มีอะไรแค่นั้นแหละมันดึกแล้วถ่ายคลิปตอนตีสอง <laughs> มา คุณผู้ชมจริงๆผมอยากแอบเอาไว้เปิดตอนที่ตัวใหม่มามากเลยเพราะผมมีความรู้สึกว่าห้าดาวแสงมืดมันกำลังจะมาเกิดบ้านผมอะคุณผู้ชมนี่ผมพูดตรงๆนะจริงๆไม่อยากกดเลยเนี่ยกดไปก็รู้ว่าเนี่ยมันห้าดาวแสงมืดแน่ๆหรือเราจะรอมอนใหม่ดิเออ อืมตัวที่อยากได้ตอนนี้เหรอขอลีลานิดนึงมีใบเดียวดูอิดมืดไหม ก็ดีดูอิดมืดก็ดีลิงแสงอะก็ดี ลิงแสงก็ไม่เลว อ่าเป็นตัวห้าดาวแสงมืดอะไรก็ได้มา มัมมี่ <laughs> จริงๆผมอยากเปิดแสงมืดสักร้อยใบนะเว้ยส่งท้ายปีอะอยากเปิดอยู่เหมือนกันนะแต่แบบช่วงนี้แม่งรายจ่ายเยอะว่ะคุณผู้ชม <laughs> โอเคครับยังไงฝากด้วยกับเกม Summoner War นะใครที่กำลังหาเกมแนว Turn Based นะครับผม Summoner War เป็นอีกหนึ่งเกมที่ อยู่กับชาวเกมเมอร์นะครับผมแนว Turn Based มาอย่างช้านานนะครับแล้วผมก็เล่นโอ้โหมากี่ปีอะท่านผู้ชมผมทำคลิป Summoner War มากี่ปีแล้วอะก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเนี่ยขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้า